มาแล้วมาละเผาตะลุวันพาเพื่อนมาแล้วพี่น้องมาหอดเรียบร้อยแล้ว
ครับมาฮอดแล้วครับ
ตอนนี้มาถึงที่เป็นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาที่เป็นหยังคือมาพ้องานยกซะเนี่ยมามือแรกพ้องานยกเลยพี่น้องปฏิโทปฏิโทปฏิโทปฏิทางมาหอดแล้วมาพ้อยกกันบ่อาจารย์
ครับยกสูงพร้อม
โอ้ยบ่มันยกธรรมดายกอีหลีอีหลองเลย มางานแหกมานคักแท้เหรอ
ต้องทำใจเพราะว่าขันมาเทจังหวัดเลยพื้นที่ทั้งบ้านเพิ่นส่วนมากจะเป็นภูเขา
เป็นภูเขาเนาะ
แม่นครับพี่น้องเป็นภูเขานะครับน้อยนักน้อยนะแต่ถ้าบ่อยู่ในเขตอำเภอเมืองสิมีเดิน
อืม
ถึงต่อเมื่อว่าบ่ไกลกะรถเขาหลังเวทีบ่ได้
<laughs> บ่ละมาครับบ่ได้
มันแคบ นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยกแท้แน่นอนก็ยังว่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาเหลียวมาบ่เห็นฮอดวัดพุ่นอ้าที่จังใดบัดนี้ฮะเราจะทำยังไงกันดี เราจะทำยังไงกันดีไปแล้วไม่ยดูไปแล้วแม่ยดูก็ได้เล่นกีตาร์คือจังได้พายกีตาร์มาเปิดฤดูกาลไม่นี่
เริ่มแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ดูไปแล้วอาจารย์ถูกไปแล้ว อาจารย์ถูกไปแล้ว
เปิดฤดูกาลไม่นี่แม่ดูเป็นนักดนตรีมือสองกีตาร์มือสองอ๋อเพิ่นประกาศหา
แม่นเพิ่นประกาศหาหมู่บ้านได้ยินว่าประกาศหาห้มู่บ้านเลย
โอ แม่เลยมาสมัครเป็นมือกีตาร์โอ้ในโถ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 สาวสาวสาวจ้าลูกน้องชมพู่น้องแคนดี้น้องปันปันโอ้เด็กน้อยเด็กเด็กเขายกเขากับพ่อเมียบ่ล่ะเนาะแต่เฮานี่เตี้ยเดี๋ยวซ่องหาวัดก่อนป๊าดพุ่นน่ะวัดพี่น้องพุ่นน่ะ
สูงครับครับ
อืดลัดไปได้บ่นี่
เป็นโค้งขึ้นภูเขาไปแม่รอบไปแม่กล้าวะกล้าวะกล้าวะ
ไปแม่ไปแม่ร้อง
ไปแม่กล้า
ไปแม่
เออไปกล้าวะกล้องตัวนี้
ห้ามห้ามไปลากกระเป๋าเด้ต้องไปพายกระเป๋าห้ามลากกระเป๋า
ไปแล้วบานเลย
ว่ามันจะไปลากกระเป๋าแต่ดอกนี่นี่
แล้วไอ้ใช่รอบ
เอาแล้วแล้วกีตาร์มือแรกกับมือสองไปแล้วเอาไปแล้วเอาเจองานยกเลยอะ
ก็ฝากแจ้งไปยึดโจเนี่ย เอาก็เอาหอย
แข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากเลย
ขึ้นนะขึ้นนะเอ้ยให้กำลังใจกันคัก
แน่นอนแน่นอน
ให้กำลังใจกันกูแม่ลำไย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่เจ้านอนอยู่พี่ติมือนี่เจ้าบ่ไปนอนน้ำตุ๊กไข่ติแม่
แม่ดูบอกเลี้ยวข่อยจิมานอนน้ำเด้อ
แม่นอนอยู่พี่หลอกหลายดิแม่พี่หลอกหลาย
เดี๋ยวให้แม่แม่นั่งไปพึ่งไป
แม่ต้องไปนอนน้ำไข่พุ่น
เอาอีกแล้วไอ้หนึ่งไปอีกแล้วไอ้น้องบอกอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เออโอ้อยู่พี่กัน
แล้วไป
ได้คือเก่าหันละอืม
จังจังน้อยก็จะเป็นหน้าที่ผมได้บ้านนี้
แมน
จะเป็นหน้าที่ผม
เดี๋ยวจะมาส่องมูกระทางจักน้อยหน้าที่ของอาจารย์ใต้ยกคือกัน งานยกคือมูนั่นละไอเสียกล้ามไฟนะไอเสียกล้ามไฟกำลังดึกนะโอ
ว่าแล้วก็จีหิวย่างไปก่อน
้ เริ่มต้นไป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 นั่นยังว่าตัวงานยกยังว่างานยกกันยังว่าไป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 
เอาบักหนึ่งไว้อีกแล้ว
หน้าซื่นตาบานพี่น้องแต่ละผู้แต่ละคนหน้าซื่นตาบาน เขาสิเริ่มขนแล้วพี่น้อง <laughs> เธอ ปะโทษได้ยังเนี่ยเอาปะโทษพอ เจ้าที่ร้องเพลงสายตาพิฆาตถึงมาแล้ว
แม่น
คือถือสุดสายตาพิฆาตสะดอกนั่น สุดเจ้าของคือบ่เอาคือเอาสุดสายตาพิฆาตนั่นเด้
เอานี่ไปสักก่อน
โอ้
บ่ต่ำกว่าสองรอบ
ตีไปไปเดิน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 แล้วพ่อสิยางน้ำกลนให้กำลังใจ อ่ะ
เก่าตัวนี้
อันเก่าละไปเดิน
งานแรกแข่งมาสั่นป้าหนุ่ยมา
แม น เอองานแรกแหกมันเนาะแม่นแท้แม่นแท้แต่ว่าขันขันขันงานแรกเป็นจังซี่งานต่อไปก็สิดูสิบ่อย สิจะอูจะดูจะบ่อยเลย ตายแล้วเอามา
ครับย่างเขามองเสาไฟนี่
โอ้มันมีทางลัดเขาอยู่มันบ่
ซ้ายมือนี่นี่เสาไฟน่ะ
โอ้ ไปไปตามเด็กๆไป อ่ะ อ่ะ เดิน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  เดิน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 ดีเดิน ไป ลงโน่นลงข่อยแล้วพี่น้อง ลงโน่นลงข่อยแล้วรถก็จอดที่พี่ต้นน้องลำเพลินก็จอดที่พี่ โอ้ ไปลูก จักเที่ยวแล้วจักเที่ยวแล้วลูก โอ้ยเที่ยวนึง
ยังอีกคนหนึ่งย่างน้ำกลนมาอีกดอก
ใครล่ะ
มือเบียดมาอีกแล้ว
ไหน โอ้ยพ่อมือเบียดมาตามมาพ่อมา มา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  ตามมาตามมา โอ้ มาไก่แท้ มาไก่แท้มาไก่แท้ โอ้ ตายตายตาย โอ้ยเสียสาพัดสวิงแล้วพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เสียสาพัดสวิงแล้ว แว่เด้อพ่อเด้อแว่เด้อแว่เด้อ แว่ว่าสั่น แว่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  แว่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  เพิ่นว่าแว่หนีว่าสั่น เออ ดีที่มีทางลัดเนาะบ่ได้ไปเข้าทางหน้าประตู ดีดีดีที่บ่ได้เข้าหน้าประตูขอผ่านทาง บ้านนี่แม่เพิ่นไปนี่แหละพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ววันนี้โอ้ยมาฮอดแล้วอากาศใจมาฮอดก่อน
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า
เป็นหยัง เป็นหยัง
มางานแหลกก็เจอเลย
เจอหยัง
รถจอดอยู่ป่ายาง
<laughs>
คนยางมาวัดสองกิโล
โอ้ยดีที่
เว้าคำเดียวได้เลยว่าหาแดกดาก
โอ้ยเนาะ อันใครอยู่ผู้มาฮอดแล้วแต่ว่าดีอย่างหนึ่ง
เพื่อ
มาฮอดอีน้องสามมันอัน
เออไอ้สามมันจัดไปให้แล้ว
จองมองไว้หาแล้วพี่น้องนี่ไง
เจ้าหน้าก็เอาของมาอาบน้ำคนตัวแม่
เอ อโอ้เพิ่นเด็บมองอาบน้ำแหมมีน้ำตกให้เฮาพร้อมก็ดีแท้ โอ้ ดีดีโอ้น้ำสาก็งามงามน้ำสาก็งามแต่ละอีพ่อไปทางไหนอีพ่อตายไปทางไหนก็ตาย
เจ้ามีสัญญาณบ่ฮะ
มีค่ะ
ป๊า
ไม่เออไม่อยากเลยไม่เออไม่อยากเลย เอ้ยก็ต้องให้ติปพี่น้องสามด้วยนี่ ต้องมีการให้ติปพี่น้องสามเพราะว่าน้องสามจองมองไว้ให้แล้ว
ยกข่าวเลย
แง โอเคคักเนี่ย
ที่หอดมือสับ
อู้ยแต่ว่า เฮียแตกเฮียแตนแต่ละคน บนของมาเฮียแตกเฮียแตนลงกันแล้วกับอาจารย์ใต้ตอนนี้ มาใจระบุ ไปน้ำหาข่อยญี่ปุ่นนี่นี่ซ้อมเบิง <laughs> ไปน้ำหากันญี่ปุ่น <laughs> ไปน้ำหากันญี่ปุ่น
เดี๋ยว พยายามว่ามันจะได้บ่
<laughs> ไปน้ำหากันญี่ปุ่น
พจป
มาพี่ มาพี่
พมคปพม
มาพี่ แม่นี่น้องสามมันจองไว้ถ่ายแล้ว แม่นเอาปูสาดมองแดดแดดนี่ละว่าสั่น
แล้วมาโกหก
แม่นจากหน้ากะห่ม
มื้อเช้ามันก็ห่มดอกเด้
แม่นจากหน้ากะห่ม
พี่ยายมองแล้วล่ะ
ย้ายไปใช้
เราไปหายายพวงเหรอยายพวงให้ไปพุ่น เอาไปชนะ
ไปสั่นตัวกับลูกเมียพาไปอยู่ใส่ก็สิได้อยู่หันตัว
เออเนาะ
แม่น
บางคนเมื่อเดียวกันที่มาแยกกันอยู่จังไหน
อันสิมาอยู่คนละหม่องละบอนมันเป็นไปบ่ได้ดอกลูกเมียพาอยู่ใส่ก็อยู่หันละ
วัดนี่มีไวไฟ
อันนั้นสมุนโนดอาจารย์ใต้
วัดนี่มีไวไฟบ่
อ่ะเออไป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 จุ่ม งานยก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 ยกไป แข็งแรงครับ แข็งแรงแข็งแรงเอาถือไปหันละซะนะถือไปหันละไปเอายัง
เอาอันสุดล่ำก่อน
โอ้สุดล้ำเจ้าไปไว้พุ่นเตีย แต่ถือมาไปถือมา ถือมา แต่ว่าพอ
นี่ตนพออาทิตย์ดิ
แต่ว่าพอปัญญาอาทิตย์ก็จีดีเนาะถืองานยกมือนี่เนาะ ได้ล่อน้ำไปพอ คักแน่คักแน่คักแน่มวนกุ๊บ มวนกุ๊บ เป็นไงไอ้งอก เป็นไงไอ้งอกมีความรู้สึกว่าไงไอ้งอกหน้าขึ้นเหลียงแต่
ออกงานมาแรกเจองานยกเลยครับ
หน้ายังไม่เหลียงแต่
โอ้
ไม่ยัง
โทรหา
โอ้ ยเบิ่งสันเจ้าของเนี่ยล่ะ
ออกงานมาแรกก็เจองานยก
ออกงานเมื่อแรกก็ถืองานยกจนว่าหน้าเหลียงกับมอง อ่ะ เพิ่นนะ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 มามามา จะตายสิร้องสายตาพิฆาตเด้พุ่นน่ะสุดเพิ่นน่ะ สุดสายตาพิฆาตเด้ถือมานั่น
จะลองก็เปียก จะลองก็เปียก
ห้อยนี่ว่าห้อยนี่ห้อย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเพิ่นน่ะสุดสายตาพิฆาตนะวะ เออเอาของ
วัดนี่มีไวไฟบ่เนาะ
คำก็ดียังไงกันจะใช้ผายเลี้ยงนั่นแหละ
อีขอพักผ้าอาศัยในเด้อขอพักผ้าอาศัยในเด้อ
พอแล้วพี่น้องบ้านคำพี่
ขอพักผ้าอาศัยบ้านกำพีมาให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับฤดูกาลนี่แหละแต่ว่างานแรกที่สิออกหลังจากที่เขาหยุดพักไปหลายๆมือเนาะ
สองเดือน
ของเดือนแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันแรกแหกหมานที่บ้านกำพี้ตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ครับ
จังหวัดเลยอยู่อุดรมื้ออื่นอยู่บ้านโนนสะอาดโนนสะอาดอุดรธานีพี่น้องให้กำลังแรงใจด้วย วันนี้พี่น้องเฮาจังใดก็ให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยแล้วก็ให้กำลังใจแม่ลำเภาจานตาย
งานสอนกินเกลี้ยงเดี๋ยวปะทะชาบู
กด กด แมนกดติดตามให้กำลังแรงใจสอกินเกี้ยงกับชาบูสิปะทะกันอีหยังต่อไปสิมีแนวเด็ดๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่
ขออนุญาตพี่น้องครับเป็นคนขอไม้ก่อนนะครับคลิปนี้เอาไว้สำนี
จ้ะ ค่ะ
กันไหมครับ
จ้า
พี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ